ไปดูอาร์เซนอลหน่อยนะคะ
ตายจริง ครับ
อาร์เซนอลเนี่ยทางด้านของอาร์เตต้าก็บอกเลยว่าพร้อมที่จะกลับมาไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง
อืม
นี่เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องค่ะรายการพิเศษเอมิเรตส์คัพนะคะที่อาร์เซนอลเองก็จะเล่นกับทีมที่คือเหมือนกับสปอนเซอร์ที่เป็นคาดอกเขาก็จะเจอกันนะอันนี้เจอกับโอลิมปิกลียงค่ะเกมผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอาร์เซนอลเองก็นำห่าง
เอาให้ได้ ครับ ใช่ อืม
2-0 นะคะจากลูกสูตรเลยเดแคลนไรซ์จ่ายให้กับ ซาลิบากับ
ครับ
มากาเยสทำคนละประตู จบเกมด้วยสกอร์นี้นะคะอาร์เซนอลก็คว้าแชมป์เอมิเรตส์คัพไปครองเอาฤกษ์เอาชัย
อื้อฮือ ลูกคอร์เนอร์อีกแล้ว อืม
ก่อนพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลซึ่งอาร์เตต้าเองเนี่ยนะคะก็บอกว่าโห happy มากกับ pre-season ที่ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็ชมว่าลูกทีมเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมสำหรับซีซั่นใหม่นี้แล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาชมกันอย่างโอ้โหแบบล้นหลามแล้วก็ให้การต้อนรับทางด้านของคาลาฟิออรี่ที่ประเดิมสนามด้วยการเป็นตัวสำรองในเกมนี้เป็นอย่างดี
อื้อฮือ 2ลูกเลย ครับ
ส่วนอาการของยูเรนทิมเบอร์เนี่ยก็หวังว่าจะดีขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนโทมิยาสึเนี่ยต้องพักอีกหลายสัปดาห์เลยต้องรออย่างอดทนหน่อยนะคะ ส่วนกรณีของเอ็นเคเทียค่ะที่มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็เตรียมที่จะใช้ไม้แข็งและบังคับให้ย้าย
อืม
ไปมักเซยนะ นี่คือรายงานของ The Athletic บอกว่าอาร์เตต้าเองก็ตอนนี้เนี่ยพอใจกับตัวเลือกในแบบสไตล์ false nine ที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสฮาแวร์ตนะคะทรอสซาถ้าเอ็นเคเทียต้องการโอกาสลงสนามเนี่ยย้ายเถอะ
ครับ อืม
ไปย้ายเถอะนะ แล้วก็แนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นแบบยืมตัวไปก่อนนะคะ คือถ้าย้ายเนี่ยก็คือ ยังอุตส่าห์ยอมให้ยืมตัวไปก่อน แล้วมี option ซื้อขาดต่อไปประมาณแถวๆ30 ล้านยูโร
อืม
นะมีคน
ให้โอกาสมานานแล้ว
ถามว่ามีข่าวแค่ลิเวอร์พูลกับแมนยูนี่ไงมีอาร์เซนอลแล้วใจเย็นนิดนึงนะคะ
อาร์เซนอลเดี๋ยวมีเชลซีไง
เบรกนี้ยังไม่หมดเชลซีคุณป๊อป
อ่า
เชลซีนี่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะเรื่องของชาโลบา
อ๋อชาโลบาเหรอครับก็เอาเรื่องเปิดตัวแล้วกันนะครับก็คือสิงห์บลูได้เปโดเนโต้ครับโอ้โหนักฟุตบอลที่ก่อนเขาจะเจ็บเขาอยู่วูฟนะครับเขาเก่งมากเก่งมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ในยุคของนูโน่ซานโต้นะครับแต่ว่าพอเขา บาดเจ็บไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเกือบ1ซีซั่นนะครับถึงจะกลับมาได้นะครับแล้วทำทุกอย่างเลยครับเพื่อจะย้ายไปอยู่กับสิงห์บลูให้ได้นะครับล่าสุดเชลซีก็ได้แล้วซึ่งถือว่าจริงๆเขาได้นักเตะมา 7-8 คนแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นกระแสแล้วซื้อแต่ดาวรุ่งแล้วซื้อแต่ใครก็ไม่รู้ ซื้อมาสร้างอนาคตแต่ว่าเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นคนที่ได้น้ำได้เนื้อสักทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเล่นกับอินเตอร์มิลานเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้ครับเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับคือหลังๆเนี่ยพอช่วงท้ายๆทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลรวมถึงกับเชลซีเนี่ยก็กลับมาเล่นในบ้านเพื่อให้ความคุ้นเคยกับนักเตะนะครับเรียกทีมมาอุ่นแต่ว่าอุ่นกับอินเตอร์เลยนะครับซึ่งเชลซีเองเนี่ยก็ใช้ตัวรุกจัดเต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยโดนนำไปก่อนนะฮะเป็นทางฝั่ง ของมาคุสตูรามนะครับที่ยิงให้อินเตอร์จัดชุดใหญ่เลยครับมีพวกนิโกบาเรล่าอะไรแบบนี้เลยนะครับ เป็นเกมที่ มาเลสกาก็โชว์ของเหมือนกันนะครับส่งเอนโซ สลับตัวมามาลูกกุสโต้แบบนี้นะครับ แต่ว่าโดนนำก่อนเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นลูกประตูขึ้นนำนะครับใช่ฮะลูกนี้ฮะ ดูมากุสตุลามยิงนะครับ อย่างสวยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นทางฝั่งของอูกูชุกวูครับ มาตามตีเสมอให้เชลซีเป็น1 เท่านะฮะก็จบด้วยสกอร์นี้นะครับ1-1นะครับก่อนที่จะเปิดซีซั่นใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วดูลูกเสมอนะครับเผื่อแฟนเชลซีได้ดูมอยเซไคเซโดก็ลงแล้วนะครับเอ็นคุณครูเล่นดีทีเดียวมีจังหวะเกือบได้จุดโทษอยู่ นี่ครับแล้วก็ นั่นแหละครับแมนยูต้องมีบรูโน่ผมว่าเชลซีก็ต้องมีโคพาเมอร์นี่แหละครับพอลงมาก็เป็นทุกอย่างเลยนะฮะ ทีนี้ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่เขาบีบเทโวชโลบาออก
อ่าใช่ใช่
ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าก็ไม่แปลกครับเพราะว่าชโลบาเกิดเพราะทูเคิลนะครับ
อืมคือแต่ไม่แต่ว่าก็ใจร้ายกับเขาไปนิดนึงอ่ะไม่ให้ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบไม่ให้ใช้ศูนย์ฝึกของทีมชุดใหญ่เข้าได้แค่ตรงแบบเหมือนแผนกพัฒนาศักยภาพและก็ชุดสำรองเท่านั้น
ครับ
ทั้งที่ชาโลบาอยู่ก็ตั้งแต่แบบอายุ8 ขวบอ่ะ
ใช่อยู่มาเป็นเด็ก academy เลยครับไม่รู้ไปทำอะไรผิดหรือเปล่า
อืม ทำแบบนี้คือถ้านักเตะแบบทำอะไรที่ไม่เหมาะสมมันก็น่าจะอีกเรื่องหนึ่งป่ะแต่คือแบบ
งงเหมือนกัน
เออโหดเหมือนกันเนาะ
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้เขาเคยทำแบบนี้กับดิโก้คอสตาอะไรอย่างนี้มาแล้วนะ
อืม ใช่ใช่ใช่นะคะ
ตอนยุคคอนเต้
อืม